ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ วันนี้แอนตี้ยังขอล้วงลับเรื่องตับต่อจากเมื่อวานนะคะ ก็ตับเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญในร่างกาย ถ้าไม่มีตับร่างกายของคนเราก็คงจะเต็มไปด้วยสารพิษทำให้โรคร้ายต่างๆ รุมเร้ามากมาย และที่สำคัญอาจทำให้เสียชีวิตในที่สุดด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้แอนตี้ก็เลยขอศึกษาหาแนวทางวิธีการล้างพิษตับมาฝากกันไปฟังกันเลยค่ะ แนวทางการล้างพิษตับที่ง่ายที่สุดก็คือ การปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้เหมาะสมโดย 1. ดื่มน้ำสะอาดให้ได้วันละ 8-10 แก้ว เพื่อช่วยทำความสะอาดตับและไตค่ะ 2. งดการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 3. หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว หรืออาหารที่มีน้ำตาลสูง เพราะอาหารเหล่านี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคตับอักเสบ และโรคตับแข็งได้ค่ะ 4. ล้างพิษตับด้วยผักผลไม้ ซึ่งผักผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อตับนั้นมีมากมายค่ะ เช่น แอปเปิ้ลช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสได้ แค่กินแอปเปิลลูกเดียวก็สามารถขับสารเคมีที่ปนเปื้อนมากับอาหาร ซึ่งก่อให้เกิดอาการแพ้ในเด็กได้ค่ะ กะหล่ำทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำดอก กะหล่ำปลี บรอกโคลี กะหล่ำเหล่านี้สามารถต่อต้านสารพิษที่มาจากควันบุหรี่ ควันจากท่อไอเสีย และการกินอาหารประเภทปิ้งย่างได้ค่ะ มะนาว นี่คือสุดยอดอาหารที่ช่วยทำความสะอาดตับได้ เมื่อนำน้ำมะนาวมาผสมกับน้ำผึ้งและน้ำอุ่นชงดื่มตอนเช้าๆหลังตื่นนอน จะช่วยล้างพิษและทำให้เลือดสะอาดขึ้น และป้องกันอาการท้องผูกได้ดีเช่นกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีกล้วย ส้มโอ และบีทรูทที่มีคุณสมบัติช่วยล้างสารพิษได้เช่นกันค่ะ จะล้างพิษออกจากตับไม่ใช่เรื่องยาก แต่การรักษาตับนี่สิคะยากมากๆ ฟังอย่างนี้แล้วท่านผู้โดยสารคิดว่าเราควรจะเริ่มดูแลตับของเราแล้วหรือยังคะ อย่าลืมนะคะว่าสุขภาพที่ดีคุณสร้างได้ ไว้พบกับแอนตี้ได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.